สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนนะครับที่ชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแหมไก่แจ้มูเล็กก็ รีวิวสีนี้ดีกว่าโอ้ยดูหางเขา <laughs> นะครับเป็นสีแปลกๆหน่อย <laughs> เป็นสี อ่าเราบอกว่าเอาอะไรขึ้นก่อนดีนะครับผม ไอ้ลายจุด <laughs> ลายจุดนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่สีบาดำนะ อ่าตัวเนี้ยเป็นสีโกโก้บาร์อ่าเพื่อนๆดูนะครับสีหายากนะครับนี่นี่นะครับผม เม็ดสีนะครับก็จะเป็น layer ของอ่าออกน้ำตาลนะครับออกเทาก็คือโกโก้แหละนะครับ โกโก้นะครับแล้วก็ลายบาร์นะครับผม เป็นสีที่โอ้โหซุ่มทำมานาน แต่ว่าเราเห็นพอมีลูกมีหลานมีทายาทนะ เราก็ต้องอ่าพ่อพันธุ์เลยทีเดียว นะครับผม นะครับผมโอ้ตัวนี้โอ้ตัวเมียขาสั้นนะฮะ ขนาด นะครับก็สีลายบาร์นะครับผมสีลายบาร์นะครับ อือหือฟอร์มนะครับเตี้ยเลยนะฮะ เป็นสีที่ <laughs> นะครับผมเป็น signature กันเลยทีเดียวนะฮะ signature นะครับก็หายากนะครับ น้อยนะครับที่จะมี